สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปที่พี่มดตั้งใจจัดทำขึ้นมาให้กับคุณผู้ชมที่ขอมานะคะ มีพี่น้องหลายท่านที่กำลังจะเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่าถาวร ไม่ว่าคุณจะได้วีซ่าถาวรมาจาก green card lottery หรือวีซ่าทำงานหรือวีซ่าครอบครัวก็แล้วแต่นะคะ แล้วคุณต้องการรู้ว่าเมื่อมาถึงอเมริกาแล้ว คุณจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เดี๋ยวในคลิปนี้พี่มดจะมาอธิบายให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะคะ จะได้เห็นภาพรวมกันนะคะ จะมีทั้งหมด 10 เรื่องนะคะ ที่ทุกคนควรจะต้องจัดการเมื่อมาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ เนื่องจากว่าข้อมูลมันจะเยอะนะคะ ดังนั้นพี่มดขอแบ่งคลิปออกเป็น 2 ตอนหลักๆนะคะ โดยที่ตอนแรกคลิปนี้นะคะ จะคุยกัน 5 เรื่องหลักๆ คือ 1. หาที่อยู่ 2. เรื่องโทรศัพท์มือถือ 3. เรื่อง Social Security Number 4. เรื่องหางาน 5 จะเป็นเรื่องการทำ State ID แล้วก็สอบ Driver License หรือใบขับขี่นะคะ เรื่องแรกที่ทุกคนต้องจัดการนะคะ พี่มดอยากจะขอพูดก่อนเลยก็คือเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ คุณต้องหาที่อยู่อาศัยที่มันเป็นหลักแหล่งหรือที่อยู่ถาวรให้ได้ก่อนใช่ไหมก่อนที่คุณจะย้ายมายังประเทศสหรัฐอเมริกา ใครที่ย้ายเข้ามาแบบวีซ่าครอบครัวหรือวีซ่าทำงานอันนี้นะ พี่มดไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าคุณก็จะมีเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณเนี่ยเป็นคน support หรือเป็นคนสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นคุณมีที่อยู่อยู่แล้ว พี่มดจะเน้นย้ำสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่รู้จักใครเลยในประเทศสหรัฐอเมริกา ในขั้นต้นเนี่ยก่อนที่คุณจะย้ายมาอเมริกาเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ก่อนใช่ไหมคะชั่วคราว หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไปเช่าที่พักห้องพัก Airbnb อะไรเงี้ยอาจจะซักเป็นช่วงแบบเดือน 2 เดือนแรกนะคะ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะลงตัวแล้วก็คุณต้องมีที่อยู่ในเบื้องต้นระหว่างที่คุณรอรับกรีนการ์ดรับใบเขียวของคุณเนี่ยนะคะ และวิธีการเลือกที่อยู่หรือการเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยพี่มดทำคลิปอธิบายไว้แล้ว 2-3 คลิปนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะคะ มันก็จะเป็นคำแนะนำ 9 เรื่องที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเช่าบ้านพักหรือเช่าอพาร์ตเมนต์ระยะยาวนะคะ แล้วก็พี่มดทำคลิปแนะนำเอาไว้ว่ามันจะมี 7 แอปพลิเคชันหรือ 7 เว็บไซต์ที่สามารถที่จะใช้ในการหาบ้านเช่าหาที่พักหรือหา roommate นะคะ แล้วก็รวมไปถึงวิธีการหาที่พักในโซนดีๆ หาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาทำอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้พี่มดอธิบายไว้หมดแล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยย้อนไปดูตรงจุดนั้นก่อนนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องที่บินมาอเมริกานะคะ ช่วงแบบ 2-3 วันแรกเนี่ยหลายคนจะเจอแบบว่าแบบ jet lag กันนะคะ เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนแบบกลางวันสลับกับกลางคืนนะคะ ดังนั้นก็ 2-3 วันแรกนี่ก็ชิลๆไป แล้วก็แนะนำให้ช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยนะคะ ทุกคนไปสำรวจพื้นที่บริเวณที่พักที่คุณอยู่ไม่ว่า ก็คือไปดู grocery ร้านขายของชำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้านอาหารแม้กระทั่งร้านขายยา รวมไปถึงสถานที่เกี่ยวกับ transportation ที่เราจะไปขึ้นรถเมล์ได้ รถเมล์รถไฟ subway รถใต้ดิน รถไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดว่าบางที่เนี่ยเขาไม่ได้มีที่ซักผ้าในตัว building หรือตัวอาคารเนี่ยคุณอาจจะต้องถือเสื้อผ้าของคุณเนี่ยออกไปซักนอกตึกหรือออกไปซักเรียกว่านอกสถานที่นั้นๆนะคะ คุณก็ควรที่จะต้องไปหาไอ้ที่เขาเรียกว่าเป็น laundry เขาเรียกว่าร้านซักแห้งอะนะ มันก็จะมีแบบตู้หยอดเหรียญอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไป survey พวกนี้เอาไว้ให้หมดนะจ๊ะ เรื่องที่2นะคะก็คือโทรศัพท์มือถือหรือเบอร์โทรติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเบอร์มือถือหรือเครื่องโทรศัพท์ที่เมืองไทยเนี่ยสามารถนำมาใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้อยู่แล้วถือมาใช้ได้แต่ว่าเครื่องของคุณต้อง unlock หรือปลดล็อกมาแล้วนะจ๊ะ ทีนี้วิธีการที่ง่ายๆนะคะก็คือว่าแนะนำให้ไปซื้อเป็นเหมือนเขาเรียกว่าซิมการ์ดแล้วก็เป็น prepaid card ใช้แบบเติมเงินในช่วงระยะแรกๆก่อนนะคะ ทีนี้ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขาไม่ค่อยได้ใช้ prepaid card กันหรอกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะมีพวก carrier เนี่ยก็จะเป็นพวกบริษัทเครือข่ายหรือหลายๆค่ายมันก็จะมี network ของเขานะคะยกตัวอย่างในอเมริกาแบบค่ายยักษ์ใหญ่3ค่ายยกตัวอย่างเช่นก็จะมี Verizon AT&T T-Mobile อะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็ยังมีอีกหลายแห่งอีกหลายแบบนะคะ ทีนี้ มันก็จะมีเขาเรียกว่าบริษัทที่เขาทำซิมการ์ดแล้วก็ขาย prepaid card เนี่ยนะคะซึ่งเขาเอาไปใช้สัญญาณพวกบริษัทค่ายยักษ์ใหญ่พวกนี้นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็ซื้อ prepaid card ไอ้บัตรเติมเงินเนี่ยได้ตามร้านเรียกว่าร้านสะดวกซื้อ แต่มันไม่ใช่ 7-Eleven แบบเหมือนที่เมืองไทยนะคะร้านที่คุณจะไปซื้อได้ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็น Walmart แล้วก็ Target ก็คือไปดูตรงแผนกที่เขาขายโทรศัพท์มือถือนะคะหรืออาจจะเป็นร้านขายยา Walgreens CVS แบบนี้นะคะมันก็จะมีแบบว่าเป็นแผ่นซิมการ์ดขายแล้วก็มี prepaid หรืออาจจะไปร้านที่เขาเรียกว่าเป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ที่เรียกว่า Best Buy ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ ในส่วนของ prepaid card เนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อให้เลือกยกตัวอย่างเช่น Mint Mobile อะไรแบบนี้นะคะ Mint Mobile เนี่ยเขาใช้เครือข่ายของ T-Mobile นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะที่พี่มดจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าเป็น Track Phone นะคะ Track Phone เนี่ยมันดีตรงที่ว่าซิมการ์ดอันนึง prepaid card ของเขาเนี่ยเขามีให้เลือก 3 ค่ายใหญ่นะคะ 3 ค่ายใหญ่ก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะใช้ค่ายไหนแล้วโทรศัพท์ของคุณหรือซิมการ์ดของคุณเนี่ยมันจะไปฟิตกับ ค่ายไหนอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นไอ้3ค่ายนี่คือ AT&T T-Mobile แล้วก็ Verizon นะคะ ซึ่งถ้า จะว่าไปแล้วเนี่ยในส่วนของซิมการ์ดไอ้ยี่ห้อ Track Phone เนี่ยนะคะเขามีมานานมากแล้ว แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีแพ็กเกจให้เลือกเยอะ เช่นอาจจะมี Talk ก็คือโทรศัพท์ธรรมดา มี Text Message แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะคะ มันก็จะมีราคาให้เลือกตั้งแต่แบบ 20 50 100หนึ่งขึ้นอยู่กับ budget ของแต่ละคนจ้ะ แล้วก็บริการเติมเงินเนี่ยเขาก็เติมได้ทุก 90 วันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ roll over ไอ้เงินที่เหลือไปได้ด้วยจ้ะ สำหรับเพื่อนพี่น้องที่มี ญาติพี่น้องหรือมีพ่อแม่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ในเรื่องของโทรศัพท์ก็ไม่มีปัญหา เพราะมันจะง่ายสำหรับคุณมาก เพราะว่าทางเรียกว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ add เราเข้าไปใน plan ของเขานะคะ คือเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างบ้านพี่มดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเซ็นสัญญากับบริษัทเครือข่าย T-Mobile ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีแบบมีเบอร์ 3 เบอร์เปิดเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องจ่ายรายเดือนไง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าคุณมีbudget จำกัดนะคะแบบแล้วก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องอะไรที่ไหนเนี่ยนะคะ เมื่อกี้พี่มดก็เลยแนะนำให้ลองไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็เป็น prepaid card มาก่อนมาใช้ก่อนนะคะ ก่อนในระหว่างที่คุณแบบศึกษาว่าคุณจะไปเลือกซื้อไอเรียกว่าไปเซ็นสัญญากับเครือข่ายไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้แบบอยากจะซื้อบัตรเติมเงินราคาแพงๆเนี่ยใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะ เข้าไปตามร้านกาแฟร้านอาหารห้องสมุด หรือแม้แต่กระทั่งตามสถานที่ราชการหรือตอนนี้ที่ไหนๆเนี่ยเขาก็มีฟรี Wi-Fi อยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรีได้ที่นั่นนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังมาแรกๆ คุณยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะ เรื่องที่ 3 นะคะคือ Social Security Number เรียกสั้นๆว่า SSN นะคะ ตามปกติแล้วมันก็คือบัตรประกันสังคมเนี่ยแหละค่ะที่คุณจะเอามาใช้สมัครงาน เปิดบัญชีธนาคารสอบใบขับขี่ทำธุรกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตามปกติแล้ว ตอนที่คุณเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ตม.เนี่ยเขาก็จะทำการactivate ใบเขียว แล้วก็ activate ไอตัว Social Security Number ตัวนี้คือเขาส่งเรื่องของคุณไปยัง Social Security Office เพื่อที่จะให้ทาง Social Security Administration เนี่ยเขา issue SSN ให้กับคุณไงคะ เพราะฉะนั้นประมาณ 2 อาทิตย์คุณควรจะได้รับนะคะ เขาจะส่ง SSN ตัวนี้ไปตามที่อยู่ที่คุณกรอกเอาไว้ในฟอร์ม DS260 ของคุณ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีการเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ตอนที่คุณเข้ามาใน อเมริกาแล้วคุณแจ้งกับตม.อเมริกาเขาไว้เนี่ยนะคะ เขาก็จะส่ง SSN ไปให้คุณตามที่อยู่ใหม่ที่คุณแจ้งเอาไว้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว คุณยังไม่ได้รับ Social Security Card เนี่ยนะคะ ให้คุณรีบติดต่อไปที่ Social Security Administration ใกล้บ้านคุณนะคะ โดย search เข้าไปใน Google ก็ได้นะคะว่าเป็น Social Security Administration ตามด้วยชื่อเมืองหรือตามด้วย zip code ก็ได้คือรหัสไปรษณีย์เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะคะว่าคุณควรจะไปติดต่อที่ Social Security Office สาขาไหนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องลองโทรเข้าไปก่อนนะคะ พี่มดไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขา walk in ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดต้องทำการนัดหมายเนี่ย คุณก็จะได้นัดหมายล่วงหน้าเพื่อที่จะไปจัดการติดต่อให้เขา issue เจ้าตัว SSN ให้กับคุณนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ อย่าละเลยนะจ๊ะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่อง SSN นะจ๊ะ เรื่องที่ 4 นะคะ หางานทำเลยจ้า ใครที่หางานทำได้ก่อนที่บินมาประเทศสหรัฐอเมริกา ถือว่าคุณโชคดีมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีงานรองรับอยู่แล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหางานเพิ่มเติม เรียกว่าคุณก็สามารถที่จะมีรายได้เลย เพราะพอคุณมาถึงปุ๊บเนี่ย มันมีแต่รายจ่ายทั้งนั้นนะคะ มีค่าใช้จ่ายทุกวันใช่ไหมคะ อย่างบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้หางานมาล่วงหน้าก็แนะนำให้ลองไป survey ตามร้าน เรียกว่าเกือบทุกที่เลยนะคะ แบบ business ร้านค้าหรือจะเป็นร้านอาหารไทย ใกล้ที่พักที่คุณอยู่นั่นแหละค่ะ เขาจะติดป้ายแบบว่า we are hiring เอาไว้เยอะมาก ช่วงนี้งานในอเมริกาหาง่ายมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกงานจนเกินไปนะคะ อย่างบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำงานอะไรเนี่ย ก็อาจจะไปเริ่มต้นจากงานที่ร้านอาหารไทยก่อนก็ได้ เพราะจะได้มีความรู้สึกแบบว่า อบอุ่นนิดนึงนะคะ จะได้เจอเพื่อนพี่น้องคนไทย จะได้กินอาหารไทย ทำงานที่ร้านไทย เพื่อที่จะฝึกภาษาในเบื้องต้นไป แล้วก็เพื่อที่จะปรับตัวให้คุ้นเคยกับสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากทำงานร้านอาหารไทยเนี่ยนะคะ อยากจะลุยทำงานบริษัทไปเลยสำหรับคนที่ เรียกว่าเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว หรือว่าสื่อสารได้ หรือคุณมี skill คุณมีอาชีพอะไรที่คุณ สนใจคุณอยากจะทำจริงจังเนี่ยนะคะ แนะนำให้คุณเนี่ย เตรียมเรซูเม่มาแบบดีๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ไปอัปโหลดเรซูเม่นะคะ ในเว็บไซต์หางานนะคะ พี่มดจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เว็บไซต์หางานในอเมริกา top 5 ที่ดีๆ ดังๆ แล้วก็จะมีงานแบบว่างานดีๆ ทุกสาขาอาชีพแบบเขามาประกาศรับสมัครเอาไว้เนี่ยนะคะ เว็บไซต์แรกเลยก็คือ Indeed นะคะ มี Indeed 2 ก็จะเป็น Monster 3 ก็จะเป็น Career Builder 4 Glassdoor 5 ก็ LinkedIn เนี่ยแหละค่ะนะ ลองไป launch resume อัปโหลด resume เข้าไปใน 5 เว็บไซต์นี้นะคะ รับรอง work แน่นอน คุณจะได้แบบอีเมล นำเสนองานเข้ามาแบบรัวๆเลยนะจ๊ะ เรื่องที่ 5 นะคะ ก็คือการไปทำ State ID ก็คือบัตรประชาชนนั่นเอง หรือบางคนถ้าเกิดคิดจะขับรถ อยากจะสอบใบขับขี่เนี่ยนะคะ ก็ไปทำ driver license โดยที่คุณสามารถไปทำที่ DMV นะคะ ซึ่ง DMV เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Department of Motor Vehicles นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทุกรัฐทุกเมืองที่คุณอยู่นะคะ ดังนั้น วิธีการง่ายๆว่าจะไปหา DMV เนี่ยที่ไหนใช่ไหมคะ ก็search เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเมืองของตัวเองหรือจะใส่ zip code เข้าไปก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยว่าอาจจะเป็น State ID หรือว่าจะเป็น Driver License เนี่ยมันก็จะ pop up ขึ้นข้อมูลมาให้คุณนะคะ มันก็จะบอก location มาหลาย ๆ ที่คุณก็ไปเลือก location ที่มันใกล้บ้านคุณนะคะ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ DMV เขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติคุณต้องการทำ Real ID ใช่ไหมคะ จะต้องใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะ เขาก็จะมี list รายชื่อเอกสารขึ้นมาเลยนะคะ ดังนั้นต้องเข้าไปเช็คในแต่ละรัฐแต่ละเมืองที่คุณอยู่นะคะ บางที่เนี่ยเขาสามารถที่จะคุณสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้ แต่บางที่เนี่ยคุณ walk in ไม่ได้ คุณจะต้องไปทำ make appointment ออนไลน์ก่อนที่คุณจะเข้าไป สอบใบขับขี่หรือจะไปทำ Real ID อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์ Real ID ไว้ให้นะคะ ว่าใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะคะ ทุกคนจะได้เข้าไป checklist ได้ด้วยตัวเองจ้ะ พี่มดหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบาย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ในคลิปหน้าพี่มดจะมาคุยกันต่อนะคะ ตอนที่ 2 นะคะ ก็จะมีอีก 5 เรื่องหลักๆนะคะ ก็คือการเปิดบัญชีธนาคาร การลงทะเบียน Selective Service การพาลูกเข้าโรงเรียน แล้วก็การเรียนภาษาอังกฤษฟรีนะคะ รวมไปถึงการย้ายที่อยู่นะ คุณจะต้องแจ้ง USCIS แล้วก็เราจะคุยกันเรื่องประกันสุขภาพแล้วก็ภาษีในอเมริกานะคะ รอติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย